สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม เมื่อวานเป็นไงกันบ้าง <laughs> โอ้โห เมื่อวานใครลุ้นหวยไทยเนาะ ก็ต้องกราบขออภัยที่แนวทางสรุปผิดพลาดเนาะ โอ้ย ตัวเด่น สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ผมไปออกนู่นหมดเลย เลขทูปศูนย์ห้าไปออก ออกธกสเนาะก็ไปออกธกสหมด เห็นแล้วตั้งแต่เช้าแล้ว โอ้โห ถ้าไปออกธกสอย่างนี้หวยไทยใหญ่ น่าจะไม่เข้าแล้วล่ะ ก็จริงๆ แล้วที่น่าเสียดายอีกอย่างหนึ่งคือเลขธูปวันพระที่ผมจุดวันที่สิบสี่ เพราะผมผมให้เป็นแนวทาง เอ่อ หวยลาวใช่ไหมหวยลาว เออ ให้เป็นแนวทางหวยลาววันพุธมาออก มาออกหวยไทยหมดเลยทั้งสามตัวเลยนะ ถ้าใครจำได้นะ เลขธูปนะ จุดได้เจ็ดแปดสามนะ เอ่อ ที่ผมไปเน้นแปดสามหวยลาวแล้วมาออกเก้าสามหวยลาวเมื่อวันพุธอ่ะ เออ ใช่ หวยลาววันพุธออกเก้าสาม ผมเน้นแปดสาม ศูนย์สาม ก็ออกอะไรนะ สามศูนย์เจ็ด แล้วข้างล่างคือเก้าสามใช่ไหม วันนั้นผมจุดได้เจ็ดแปดสาม หนึ่งแปดสาม เจ็ดแปดสาม ที่ผมลงไว้อะ โอ้โห ผมไม่น่าไปจุด แอดก็ไม่น่าไปจุดซ้ำอีกเนาะ <laughs> จุดใหม่วันที่สิบห้าเนาะ ก็ได้สามศูนย์ห้า ซึ่งศูนย์ห้าก็ไปเข้าเลขธกส เออ เออ ออกธกสไม่ได้ตามสามเจ็ดแปดเลยนะ ไปสะเจ็ดแปดสาม ถ้าตามนี่โอ้โห ก็เสียดายนิดๆเลย เอาไม่เป็นไร เรามาสู้กันใหม่ดีกว่า วันลาวพัฒนาวันศุกร์ ลาวพัฒนาวันศุกร์วันนี้ วันนี้ผมให้เด่นไปที่ เมื่อที่แล้วเด่นสามเนาะ เด่นสองกับสาม เข้าที่เลขสามเนาะ วันนี้ผมให้เด่นแปดกับเก้านะ อ่ะมาดูเลขในตารางกันกี่ดูแปดเก้าสามสี่ แปดเก้าสามสี่ <coughs> อีกตัวหนึ่ง ลืมไปได้ยังไงเลขเจ็ด <laughs> เลขเจ็ดหวยไทย อ่า สามสี่เจ็ดแปดเก้านะผมวางไว้ อ่ะ ก็มาดู มาดูเลย ชุดสองตัว ก็จะมี สามเจ็ดสามแปด สามเก้าจะมาอีกปะ <laughs> สามเจ็ดสามแปด แล้วก็ อันนี้ก่อนดีกว่า สี่เจ็ดสี่แปด สี่เก้า แล้วก็ เจ็ดเก้า อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเดี๋ยว ขาดตัวไหนสามเจ็ดสามแปด เจ็ดเก้ามีแล้วสี่เจ็ดสี่แปด สี่เก้า หกชุด แป๊บหนึ่งนะผมรู้สึกว่าจะขาดไปตัวหนึ่งป่ะ เออ สามเจ็ด สามแปด เจ็ดเก้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า อ๋อนี่มันตัวเดียวกันอ่าหกชุดโอเค เอาไปแค่หกชุด พอ <laughs> มาดูชุดสามตัว ชุดสามตัวจะมาตัวเดิมหรือเปล่าวะ เอา ให้ตัวนี้ไป กลับกลับด้วยนะ ลอง อ่ะ ผมชอบ เก้าเจ็ดสามสามเก้าเจ็ดนี่แหละ เก้าเจ็ดสามสามเจ็ดเก้าอะไรก็ลอง ลองสลับดู <laughs> แล้วก็ชุดหนึ่งให้ไปที่ เอ่อ อ่ะผมชอบชุดเนี้ย ชุดสามตัวเน้นไปที่ เก้าเจ็ดสาม สี่เจ็ดเก้า อ่ะ เจ็ดเก้า เจ็ดสาม สามแปด แล้วก็ สี่เก้า สามเจ็ด สามแปด เจ็ดเก้า สี่เก้า ตัวเน้นลองลงมา สี่เจ็ด กับ สี่แปด โอเค อ่ะ ประมาณนี้ชุดสามตัว ชุดสามตัว แปดกับเก้า แปดกับเก้านี่ แปดกับเก้าน่าจะมาบน มาบนก็คือมีสิทธิ์เป็นไปได้ที่สุดก็หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะร้อยสิบหน่วยบนนะแปดกับเก้านะผมคิดว่านะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ อ่า ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด แปดกับเก้า สองตัวนี้ สองตัวนี้ก็น่าจะมาบน ทั้งสองตัวเลยนะแปดกับเก้าเน้นเก้านิดนึง ตัวเดียวผมชอบ น่าจะเป็นเลขเก้านะ เด่นแปดกับเก้า ชอบที่สุดก็คือ เลขเก้า เลขเก้าเออ สามมาเยอะมากจะตามมาอีกหรือเปล่า <laughs> ผมชอบเก้าเนาะก็ตัวเด่นก็จะเป็นแปดเก้า หรือถ้าใครจะติดสามเก้าไว้ <laughs> ตัวเดิม ตัวเดิมนะผมให้กันนะให้กันไปก็คือเบาๆ กันก็คือ เก้าสามติดไว้นะ ตัวเดิมนะ ผมให้กัน <laughs> เผื่อ คิดว่าไม่มาก็ดันมาตัวเดิมอีก เออแต่ที่เน้นก็จะมีนี่แหละเจ็ดเก้าสี่เก้าแล้วก็สามเจ็ดสามแปด โดยเฉพาะเลขแสบๆเนี่ยสามเจ็ด งวดที่แล้วผมให้สามแปดอาจจะมางวดนี้ก็ได้เนี่ยตัวเนี้ย เออก็เน้นให้นะ อ้าว โอเคนะครับแนวทางวันนี้แนวทาง หวยลาวพัฒนาปังๆกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ